เมือเลยบาดเจ้า ป๋าทองคำเพิ่นเริ่มเมือเลยพี่น้องบาดนี้
พากย์ว่าจังใดเนาะบัดนี้เนาะ
กำลังเมือพี่น้อง
กำลังเมือเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ำแล้วนะพี่น้องเอ้ย
ป๋าทองคำก็เริ่มสิกลับแล้วครับ เพิ่นขับรถแล้วผมก็เลยพากย์ให้ครับ
ตอนกลับเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนกลับตอนนี้ก็เลยบ้าน แล้วสิเข้าบ้านดงหลวงแล้วครับ ตอนนี้ครับ เลยนายอแล้วครับ เข้าเขตไอ้ตำบลบึงทวายแล้วครับนี่นะ ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย สกลนครแล้วครับ ป๋าทองคำเพิ่นขับรถอยู่ครับ มาจากงานแห่ หมู่บ่ได้แห่ครับ ไปเบิ่งเขาเอาปราสาทผึ้งร่วมกันครับ ปราสาทผึ้งร่วมกัน
ได้ทำบุญเนาะได้มื้อนี้นะ
เพิ่นก็ทำบุญนำ
ทำบุญเพิ่นร้อยเด้อพี่น้อง ออกทีวีพี่น้องเอ้ย
นั่นล่ะ รอถ้าเบิ่งถ้าชมเบิ่งเด้อครับเด้อ ปราสาทผึ้งเมืองสกลครับ
วันที่ 18 บ่
ครับ 17 หรือ 18 พวกนี้เขาแห่ครับ รอชมได้นะครับ ถ้าอยากจะดูขบวนเขาแห่ก็เบิ่งในกูเกิลเอาครับ เพราะว่าพวกผมสิบ่ได้ไปถ่ายทำ คือสิบ่มีเวลาครับ อาจสิไปก็ไปเบิ่งเขาแข่งเรือครับ ริมฝั่งหนองหานครับ สระพังทองครับ ใกล้ๆ กันกับนี่ล่ะ วัดพระธาตุเชิงชุม
ฟังเพลงกลับบ้านพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็เข้าเขตบ้านดงหลวง ตำบลบึงทวายครับ ครับ ฟังเพลงเด้อบัดนี้เด้อ
น้ำตาอ้ายย้อย คึดฮอดฮอยความหลัง
ฟังเพลงตอนกลับบ้านพี่น้อง ท่านผู้ชมเนาะ ผู้ติดตามผู้ข้า
สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม้
ฟรีสไตล์เลยนะครับ อันนี้นะ ฟังเพลงไปเรื่อยๆ เลยครับ
ว่ากระท่อมทำใจ ปิดเป็นป้ายให้คนละ บ้านบ่ได้
นอนต้มไก่ใส่กัญชา
ร้องเพลงกันไป
วันน้องมีว่า
นอนเถียงนาต้มไก่ใส่กัญชา
บรรยากาศพี่น้อง
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มื้อนี้ผมขับรถยนต์พี่น้อง พาลุงผู้ข้ามา
ให้เป็นทาน เอาเสียงนกกาปลอบขวัญอยู่ในกระ
ไปเบิ่งคนหลายพี่น้อง
ทำใจ
ร้องเพลงให้พี่น้องมาเบิ่งฟังเลยท่านผู้ชม เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ บ่ตึงเครียดนะพี่น้องกันมื้อนี้
เปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว ใกล้สิฮอดบ้านแล้วครับ ฮอดเขตพื้นที่อำเภอเต่างอยแล้วครับ ตอนนี้ก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆ ครับ ฟังเพลงไปเรื่อยๆ ครับ
ติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆ และกิจกรรมความเคลื่อนไหวของแกรมมี่โกลด์ได้ก่อนใครที่ YouTube
ถ้าบ่เพราะบ่ม่วน
GMM Grammy Gold
มีเสียงแทรกจังใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ครับ โย โจ๊ะโจ๊ะครับ โจ๊ะโจ๊ะ คันม่วนก็ยาวๆ เต้นไปเลยนะครับเด้อ
เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำ ได้มายามละสาวบ้านผู้ไทย มาค้ำคูณขวัญเขา นี่ของเขาและของเขา สาวบ้านวัฒนธรรม
ม่วนบ่ครับ ม่วนบ่ ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่
เคยมีสู่แล้ว
ปลาค่อใหญ่ครับ
ขอเคียงคู่กับ
โจ๊ะโจ๊ะครับ ยาวๆ เลย
ยามแลงผู้สาวแก้มแดง โอ้ยน้อง
นี่ล่ะสกลระเบอ
โปรดสงสารไอ้บ่าวบ้าน
สกลนครระเบอครับ
ที่มาเป็นเธอแม่
โจ๊ะโจ๊ะเรื่อยๆ นะครับ ท่านผู้ใดที่ได้ที่แล้วก็เอาเลยครับ ยาวเลย ยาวเลย
โอ้เด้สาวผู้ไทย
บ่ต้องเกรงใจนะครับเด้อ ตามสบายเลย ยาวๆ เลย มื้อนี้ลุงกับน้องเขยไปนำกัน เข้ากันได้ดีครับ
สาวผู้ไทย
เข้ากันได้ดีเลยครับ
ให้นางอดนอสาจำ ไปกินเกลือต่างไกล
บางทีภาพมันอาจจะไม่นิ่งนะครับ เพราะว่านั่งอยู่ในรถครับ เวลารถมันลง
ลอยเอ้ย ปลาขอใหญ่มาฮอดแล้ว ปลาขอใหญ่มาฮอดแล้ว จังหวะกินนั่นฮอด จังหวะกินนั่นฮอด
ภาพอยู่ ม่วนบ่ครับ ม่วนบ่ บ่ต้องโศก บ่ต้องเศร้าแล้ว บ่ต้องเหงา ยาวๆ เลย
เอาไว้โซ่ไว้ขา
เต็มที่เลย เต็มที่เลย นี่แหละสุขอยู่ในเมืองคนครับ บ่มีหยังเกินหรอกครับ
บัดว่าหามาฮอดแล้ว จังหวะกินไม่หากิน จังหวะไม่หากิน
เต็มที่เลย ยาวๆ เลย เข้าเขตพื้นที่บ้านบึงทวายแล้วครับ บ้านบึงทวาย ตำบลบึงทวาย
น้องนั้นงามโอ้ยเนื้อเทพธิดา
โอ้ ได้ที่แล้วคนนั้นนะ ได้ที่แล้ว ลุกขึ้นแล้ว เจอเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ จัดไป จัดไป จัดไปเลย จัดไปไม่ต้องเกรงใจครับ ไม่ต้องเกรงใจเลยครับ เต็มที่ไปเลย
แพงเอ๋ย สาวผู้ไทยนั้นเอ๋ยน้อง ให้นางอดโดสาจำ ไว้กินเกลือต่างลาบไก่
ตอนนี้ก็มาในเขตสาวผู้ไทย บ้านผู้ไทย บึงทวายครับ ผู้ไทยบึงทวาย ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย สกลนครนะครับ บ้านนี้จะเป็นบ้านภูไทย
ป๋าพ่อใหญ่มาฮอดแล้ว
บ้านภูไทย
ป๋าพ่อใหญ่มาฮอดแล้ว
พูดภาษาพีเหลอ พีเหลอระเบ้อ
แพงเอ๋ย สาวผู้ไทยนั้นเอ๋ยน้อง ให้นางอดโดสาเลี้ยง เอาควายโซ่ไว้ท่า ผู้งามเอ๋ย ลอยเอ้ย บัดเทื่อหามาฮอดแล้ว บัดว่าหามาฮอดแล้ว
ใกล้จะฮอดเต่างอยแล้วครับ
จังหวะที่ไม่หากิน
เข้าเขตอำเภอเต่างอยแล้วนะครับ วันนี้ก็ไปดูปราสาทผึ้งมาครับ สวยงามตระการตาเลยครับ สวยงามตระการตา สวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย ในพุทธธรรมครับ ที่สกลนครครับ งานปราสาทผึ้งครับ มื้อนี้ป๋าทองคำให้ผมมาพากย์บรรยายให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ฟังเพลงม่วนๆ ครับ โจ๊ะๆ ครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ ใกล้แล้วครับ ซ้ายว่าง ซ้ายว่าง ไปเลย